สวัสดีกันอีกครั้งกันด้วยนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับรายการรีวิวอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้เราจะมารีวิวการ์ดจอกันอีกครั้งนะครับผมถ้าเกิดว่าใครยังจำกันได้นะครับซึ่งเดือนถึง2เดือนที่ผ่านมานะครับผมก็ได้ทำการรีวิวการ์ดจอของผมนะครับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือตัว RX 570 4 GB ของทาง ASUS ในซีรีส์ Strix ทาง AMD นั่นเองนะครับผมก็ถามว่าการ์ดจอตัว RX 570 เนี่ยใช้งานดีไหมก็ตอบว่าดีนะครับแต่ว่าเนื่องด้วยที่เขามีแรมเพียงแค่4 GB ในปัจจุบันซึ่งในการเล่นเกมและการทำงานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อย balance กันเท่าไหร่นะครับผมก็เลยได้ทำการสั่งซื้อการ์ดจอมา ซึ่งวันนี้เราจะมาแกะให้ทุกคนได้ชมกันว่าการ์ดที่ผมซื้อมานั้นเป็นของตัวไหนและรุ่นอะไรเดี๋ยวเราไปชมกันเลย กลับเข้าสู่รายการการรีวิวอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับผมวันนี้เราได้การ์ดจอมาใหม่ ซึ่งวันนี้เราจะทำการ unbox ให้กับท่านผู้ชมได้ดูด้วยนะครับผมว่าการ์ดจอที่ผมได้มานั้นเป็นตัวอะไร แรงกว่า RX 570 ตัวเก่าของผมเนี่ยเยอะไหมนะครับผมและการ์ดใบนี้นะครับผมสาเหตุที่ผมซื้อมาหลักๆนะครับผมไม่ได้เป็นคนที่ตามเทรนด์เรื่องการ์ดจอออกมาใหม่อะไรพวกนี้ผมไม่ได้ตามเท่าไหร่นะครับผมเป็นคนที่ชอบการ์ดในรุ่นเก่าๆที่มีความแรงระดับกำลังดีนะครับผมที่ปัจจุบันก็ยังเอาเกมระดับ Triple A ได้อยู่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปทำการรีวิวกันเลยแล้วกันนะครับผมตัดภาพครับมาครับเดี๋ยวเรามาเริ่ม unbox กันเลยแล้วกันนะครับผมมา ปึ๊บชุบนี่ครับผมอันนี้คือทางร้านผมสั่งผ่านทาง Facebook นะครับผมเปิดออกมาครับผมก็จะมีก้อนกระดาษนะครับผมไว้สำหรับรองรับแรงกระแทกนะครับผมมีก้อนกระดาษแล้วก็มีการ์ดจอนะครับที่ถูกห่อเป็นก้อนแบบนี้เลยนะครับถ้าเกิดไม่ดูดีๆนะผมก็นึกว่าขนส่งยาอะไรไหมผมเนี่ย <laughs> ห่อมาเป็นเทปอย่างนี้เลยนะครับผมก็โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวกล่องเก็บไว้ก่อนนะฮะและนี่ก็คือการ์ดจอนะครับที่ถูกห่อมาเป็นอย่างดีนะครับก็ฝีมือการห่อนะครับผมเรียกได้เลยว่าแน่นนะครับผมเห็นอย่างนี้แต่แน่นมากนะครับผมก็ถือว่าเป็นการห่อที่ดีพอสมควรนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะทำการหามุมก่อนนะฮะตอนแรกว่าจะแกะเทปทีละอันออกแต่ดูทรงแล้วผมขี้เกียจนะฮะ เขาบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับผมการ์ดจอตัวนี้เป็นการ์ดจอมือ2นะครับผมที่ประกันส่วนมากนั้นหมดไปช่วงปี 2020 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับการ์ดจอตัวนี้ผ่านมาประมาณ 5 ปีแล้ว แต่ยังคงความแรงไว้อยู่ และในราคาที่ไม่สูงมากนักในยุคที่การ์ดจอแพงนะครับยังพอแตะต้องได้ แกะออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ก็คือหน้าตาของการ์ดจอนะครับผมที่เป็น backplate นะครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าของเขาจริงๆกันบ้างนี่ฮะที่จริงจะมีสติกเกอร์ตัวนี้ด้วยแต่ว่ารู้สึกว่ามันไม่มีแล้วนะครับตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่ได้ติอะไรมากมาย ตัวนี้นะครับผมเป็นการ์ดจอ GTX 1070 8 GB จากทาง Colorful ในซีรีส์ iGame นะครับผมก็มี 3 พัดลมที่ช่วยระบายความร้อนนะครับผมเป็นพัดลมขนาดประมาณ 8 เซนแล้วก็มี Black Plate นะครับผมชอบในตรงนี้มากเลย Black Plate เขาถึงมันจะทำออกมาได้ 5 กว่าปีแล้วนะครับผมแต่ว่ามันก็ยังคงความสวยงามอยู่มี heat pipe นะครับผมประมาณ 2 เส้นนะครับเส้นใหญ่มาก heat pipe มีขนาดใหญ่ 1 เส้นและก็ขนาดเล็กอีก 1 เส้นนะครับและการ์ดจอตัวนี้นะผมต้องการไฟเลี้ยงที่ 12 pin นะครับผมก็คือ6+6 นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีโลโก้นะครับผม iGame ติดอยู่ตรงนี้นะครับผมเวลาเราเสียบการ์ดจอเข้าไปก็จะเป็นแบบ เห็นเด่นชัดเลยนะครับเป็นความสวยงามของเขาอีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อกันเลยนะฮะโดยพอร์ตเชื่อมต่อนะครับหลักๆก็จะมี DVI-D นะครับผม HDMI และ DisplayPort อีก 3 ช่องนะครับมี HDMI 1 ช่องนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นจุกปิดไว้นะครับเขามีมาให้แค่อันเดียวก็ไม่เป็นไรแล้วก็หลายๆคนอาจจะสังเกตแล้วว่านี่ปุ่มอะไรนะครับตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการปรับเปลี่ยน BIOS นะครับผมการ์ดจอตัวนี้นะครับมี BIOS 2 ตัวนะครับ BIOS ที่ทำการ overclock มาแล้วแล้วก็ BIOS แบบ normal ทั่วไปการกดปุ่มนะครับผมก็จะเป็นการเปิด BIOS อีกตัวหนึ่งเป็นการสลับ BIOS นั่นเองนะฮะด้วยส่วนตัวการ์ดนะครับผมจากสภาพที่ผมได้เห็นตอนนี้นะครับผมให้อยู่ราวๆประมาณ 80% นะครับผมเพราะว่าสภาพการ์ดนั้นมีรอยขีดข่วนอะไรต่างๆนานาอยู่พอสมควรนะครับโอเคครับผมเราจะเริ่มทำการเอาการ์ดจอตัวนี้เข้าสู่เครื่อง test กันแล้วนะครับผมโดยสเปคที่เราจะ test นะผมจะ list ไว้ที่ด้านล่าง description ก็สามารถไปอ่านกันได้นะครับผมว่าผมใช้สเปคอะไรในการ test นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มในส่วนของการประกอบกันเลยแล้วกันนะครับผม ไป เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมก็วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะก็แค่ทำการซื้อการ์ดจอมาใช้ใหม่นะครับผมเพราะว่าสเกลงานที่ใหญ่ขึ้นก็ต้องการ performance ที่มากขึ้นด้วยนะครับผมและหลักๆก็คือที่ซื้อการ์ดใบนี้นะครับผมก็เพราะว่าเป็นความชอบส่วนตัวนะครับเป็นความชอบส่วนตัวเลยตอนแรกว่าจะเอา 1080 ธรรมดาแต่ว่าตัวนั้นก็ราคายังแพงอยู่เพราะฉะนั้นผมก็เลยจับได้เพียงแค่ 1070 ที่ยังเป็นรองความฝันของผมเป็นความฝันเล็กๆนะครับผมที่สำเร็จไปแล้ว1อย่างนะครับผมครับสำหรับการซื้อการ์ดจอในซีรีส์ 1070 นะครับผมต่อไปก็คงจะเป็น 1080 1080 Ti นะครับผมก็อยากจะจับมานานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ไว้ติดตามกัน part หน้านะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ครับผมกับผมแอดพีก็ต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ครับผม See you again ครับ bye.